วันนี้ซ่อมเครื่องทั้งวันเลยครับเบิดมือเลยมันเดี๋ยว เดี๋ยวสลับกล้องหลังครับมีอะไรจะพูดให้ฟังสักหน่อยหนึ่งนะครับชิปโอเคครับผมอ่ะ เดี๋ยวจะพูดอะไรให้ฟังสักหน่อยนะครับเดี๋ยวปรับปรับเล่นกล่องก่อน โอเคครับ นี่ครับเครื่องนี้ก็คือ เอ่อเป็นเครื่องเก่านะครับเขาบอกว่าใช้มาน่าจะประมาณ เกือบหกปีแล้วมั้งครับ <laughs> พ่อปลดเกษียณแล้วประมาณหกปีเนาะ เอ่อเป็นใส่งานทุกมือครับรับจ้างตัดไม้เนาะคนคนนี้นะครับ ก็คือจะพูดให้ฟังแบบนี้ครับเนี่ยในกรณีของเครื่องของเจ้าเจ้านี้นะครับนะ กรณีแบบนี้ครับที่ว่า ซ่อมเสร็จแล้วก็ไม่มาเอาของนะครับไม่มาเอาของเพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เหมือนเหมือนกับเจ้านี้ครับอันนี้พูดให้ฟังนะครับแต่ผมยังไม่ได้บอกว่าเจ้านี้เขาจะไม่ไม่จ่ายนะอันนี้พูดพูดให้ฟังว่าคล้ายๆกับ คล้ายๆกับเคสนี้ครับก็คือ มาซ่อมตอนแรกเนี่ยครับบอกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกก็แค่ สตาร์ทไม่ติดเฉยๆอะไรประมาณนี้ครับ เป็นคำพูดง่ายๆแบบนี้ครับแต่พอซ่อมจริงมันยากนะครับเนี่ย ผมจะบอกให้ฟังว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ เสื้อสูบชุดลูกสูบเปลี่ยนหมดเลยครับเนี่ยเปลี่ยนหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาดูไอ้เอาไอ้ตัวที่มันมันเสียให้ดูนะครับนี่ครับผม เดี๋ยวให้ดูครับให้ดูแป๊บนึง จะพยายามพูดเร็วๆครับคลิปจะได้ไม่ยาวครับ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ไม่ต้องดูนะครับเนาะดูลูกสูบเลยดีกว่าครับดูตัวที่มันเห็นชัดๆครับ ลูกสูบที่ว่าเสียหายครับ แค่สตาร์ทไม่ติดเองครับบอกไม่มีไม่ได้เป็นอะไรมากที่ไหนได้นะครับ ที่จริงอ่ะ มันพังมันอาการหนักก็น่าจะผมอยากให้พูดตรงๆเลยครับเวลามาซ่อมบอกบอกบอกตรงๆเลยดีกว่าครับ ไม่ต้อง เอ่อกลัวว่าจะเสียน้อยเสียมากอะไรหรอกครับ เพราะยังไงมันพังผมก็ต้องซ่อมมันอยู่แล้วครับอันนี้ก็เสียแล้วนี่ เนี่ยนี่ครับผมเดี๋ยวให้ดูครับ เนี่ยครับ อ๋อลูกสูบมีรอยร้าวครับนี่ ที่จริงถ้าผมใช้ครีมใช้ครีมเนาะสมมติเนาะ ใช้ครีม ดึงค่อยๆมันก็จะหลุดออกมาเลยครับนี่ เนี่ยครับเนี่ยนี่ครับ เนี่ยมันแห้งแล้วนี่ ไม่มั่นใจว่ามองเห็นหรือเปล่า นี่ครับ เนี่ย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 ครับดำๆครับสังเกตดูตรงนี้ครับเนี่ย ผมจะง้างให้ดูครับนี่ครับนี่ครับนะ ครับ เนี่ย เนี่ยมันร้าวครับตัวนี้ครับ มันร้าว <coughs> พร้อมที่จะแตกออกมาเป็นเสียงครับเนี่ยนะมันร้าวครับ เดี๋ยวผมพยายามจะให้ดูมันเป็นไม่ค่อยชัดเนาะ นะครับเนี่ยพอจะเห็นไหมครับ
นี้ใช่ไหม
โอเค ก็
เธอไม่ต้องจับ
ก็คือมันร้าวนั่นแหละอ่ะโอเคเนาะ
อยู่
อืม อ่า ต่อไปนะครับจะให้ดูตัวที่เสียต่อไปเนาะ จะให้ดูว่ามันเสียอะไรบ้างครับไอ้ที่บอกว่านิดหน่อยอ่าสตาร์ทติดนิดหน่อยเนี่ยมันนิดหน่อยตรงไหนบ้างครับ จานไฟนะครับอันนี้ผมประกอบเสร็จแล้วเนาะเอ้ผมน่าจะถ่ายตอนที่ยังไม่ได้ประกอบเนาะ ลืมไปลืมไปครับจานไฟนะครับพังแล้วเดี๋ยวให้ดู เออจานไฟนะครับ อืม จานไฟตรงนี้เป็นรอยลึกลงไปนะครับ เป็นรอยลึก ก็คือ เอ่อรู้สึกจานไฟจะร้าวนิดนึงมั้งครับแต่มันมันมองไม่ค่อยชัดเนาะตอนคืนครับ เนี่ยจานไฟเสียแล้วครับ เสียแล้วนะครับจานไฟ ตัวนี้ก็หายไปตัวหนึ่งครับ เนี่ยจานไฟต้องเปลี่ยนครับ สองอย่างนะครับเป็นสองอย่างแล้วนะ <laughs> ต่อไปอะไรอีกครับผม ลูกยางยึดโครงนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่ตัวนี้ก็เปลี่ยนตัวนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปสามตัวครับนะลูกยางอ่าลูกยางยึดโครงเปลี่ยนไปสามตัวฝั่งนี้ก็เปลี่ยน นี่ก็เปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่ เนี่ยถ้าถ้าถ้าจะเปลี่ยนจริงๆครับมันเหลืออีกเยอะเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็เสียเนี่ยแตกหักเนี่ยไอ้แผ่นคาร์ดเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับเนี่ย แต่ผมว่าจะไม่เปลี่ยนให้นะครับเพราะว่ามันก็ยังพอที่จะจะใช้ได้อยู่นะครับที่จริงถ้าถ้าจะให้ดีให้เปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ถ้าผมเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยนี่น่าจะหมดเยอะนะครับสำหรับเครื่องนี้เนาะ ก็จะพยายาม <laughs> ก็จะพยายาม save ให้เต็มที่นะครับส่วนคาบูนี่ผมทำการล้างใหม่ครับก็ใช้ผ้าปั๊มเหมือนเดิมนะครับ คิดว่าเจ้าของเครื่องน่าน่าจะทำการเปลี่ยนชุดผ้าปั๊มมาแล้วนะครับเพราะผ้าปั๊มยังดีๆเลยเนาะ สายน้ำมันเบนซินก็เปลี่ยนแล้วครับเนี่ย สายน้ำมันเบนซินสายน้ำมันเบนซินนะครับเขาต่อมาครับ เขาต่อมา ตั้งสามท่อนน่ะเดี๋ยวผมไปดู อยู่ไหนน้อยเนาะหาไม่เจอครับ อันนี้อันนี้กองกองน้ำมันเบนซินเนาะ เนี่ยครับเขาต่อมาครับเฮ้ยไม่ใช่ หาไม่เจอ โอเคเนาะ โอเคครับก็ ก็คือก็คือสายน้ำมันเบนซินนี่ครับ เอ่อเขาต่อมาก็คือเขาใช้ไอ้จุกต่อตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับไอ้สายเนี่ยสำคัญนะครับก็คือ ระบบอากาศจะไหลจะเล็ดลอดเข้าไปในสายหรือว่าอะไรไม่ได้ครับมันจะต้องจะต้องดีนะครับถ้ามีรอยต่อนะสายเบนซินนะครับห้ามต่อเด็ดขาดครับซื้อใหม่เลยนะครับ ขนาดมีรอยร้าวนิดๆนะครับผมก็ยังเปลี่ยนใหม่เลยนะครับมันมีผลต่อเครื่องนะครับการปรับจูนเครื่องมีผลต่อต่อเครื่องทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับเปลี่ยนใหม่เลยแล้วก็สายสุญญากาศตัวนี้ครับก็คือท่อท่อท่อลมตัวนี้ท่ออากาศนะครับ ตัวนี้มันแข็งครับมันแข็งทีนี้ ผมถอดนี้เอาดูครับผมจับขยับเนี่ย มันหมุนได้แบบนี้เลยครับ เนี่ย ที่ว่ามันเสียบจุกอย่างเงี้ยมันหมุนได้อย่างเงี้ยมันไม่มีมันไม่มีความแน่นเลยครับเนี่ยครับเปลี่ยนใหม่มันแข็งครับยางมันตายแล้วครับเนี่ยเปลี่ยนใหม่ เนี่ยเยอะนะครับเนี่ยที่เปลี่ยนเยอะนะแล้วก็ข้อรีดครับ ข้อรีดก็แข็งครับยางมันตายครับเนี่ยมันแข็ง ต้องเปลี่ยนใหม่ครับแบบนี้ไม่ได้ครับไม่ได้เนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไปแล้วนี่ อะไรอีกครับ เชือกสตาร์ทก็เปลี่ยน อันนี้อันนี้บอกว่านิดเดียวนะครับนิดเดียวนะเนี่ยนะนี่ครับ อ่าตัวอ่าเฟืองสตาร์ทนี่ครับนี่ที่มันอยู่ตัวเนี้ย นะครับ ก็เปลี่ยนนะครับแต่เจ้าของเครื่องเขาไม่ได้บอกให้เปลี่ยนหรอกนะเขาบอกว่ามันสตาร์ทไม่ติดเฉยๆเขาว่ามันเป็นเป็นอะไรไม่รู้นิดหน่อยเขาว่างั้น นิดหน่อยอะไรนี่หมดไปเยอะแล้วเนี่ย <laughs> มีอย่างอีกเบิ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน หลายอย่างอยู่นะครับหลายอย่างอยู่ เออครับ เดี๋ยวผมผมคิดก่อนครับสีเริ่มๆตัวอะไรไม่ยังเนี่ยอะไร เอ่อผมทำการล่างถอดเช็คให้หมดโอเคอะ น่าจะมีประมาณนี้โอ้ยยังไม่หมดครับนี่คันเร่งครับ อ่าคันเร่งนี่ก็คือ มันไม่ตีกลับนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงจะดูครับวันนี้มันมันมันมืดแล้วครับผมเหนื่อยแล้ว นี่ครับ คันเร่งมีปัญหาครับต้องต้องถอดดูผมผมถอดผมดูคร่าวๆรู้สึกว่าไอ ตัวกำคันเร่งตัวเนี้ยลูกยางเนี่ยมันจะเบี้ยวๆหน่อยครับเนี่ยผมว่าคิดว่าน่าน่าน่าจะต้องเปลี่ยนตัวนี้นะครับ น่าจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ตัวตัวเดือยตัวตัวกำเนี่ยครับ มันเป็นเบี้ยวครับนะ มันเป็นขัดขัดครับเวลาเร่งมันเป็นขัดขัดเนี่ย นี่ครับเนี่ย เวลาเราเร่งเวลาเราปล่อยนี่มัน มันมันขัดขัดด้านในนะครับโอเค หลายอย่างแล้วเนาะหลายอย่างเลยครับ น้ำมันหล่อโซ่ก็ยังไม่ได้เช็คนะครับเพราะว่า เพิ่มไม่แน่น้ำมันหล่อโซ่อาจจะไม่ไหลด้วยซ้ำนะเนี่ยผมคิดว่าเนี่ย ครับผมยังไม่ได้เช็คเลยครับนี่ฝั่งเนี้ย ยังยังไม่ได้ถอดเลยครับเนี่ย ผมดูก่อนเราขึ้นสตาร์ทติดแรงดีก็บางทีก็ มาก็จะยังไม่เช็คนะเพราะว่ามันมันจะหมดเยอะมากครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังครับสรุปนะครับสรุปดีกว่า ทำไมผมถึงบอกว่า คล้ายๆกับเคสที่ว่าซ่อมแล้วไม่เอานะครับก็ ก็คือ มันมีอยู่เจ้าหนึ่งนะครับมันผมซ่อมแล้วมันตกไปไปสองพันนะครับ เปลี่ยนทุกตัวเลยนะหมดทั้งเครื่องนะครับเปลี่ยนเกือบหมดนะครับเนาะ แข้งก็เปลี่ยนคลัตช์อะไรเปลี่ยนเสื้อสูบถ้อยเสียอะไรคาบูเปลี่ยนหมดนะครับ ทีนี้ผมก็เลยเขียนเขียนบินเอ่อบินว่ามีอะไรบ้างเนาะเขียนใส่กระดาษเนาะ ก็คราวนี้เขาเขามาดูเขามาอ่านดูบินโอ้โหตกไปสองพันเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอา ผ่านมา จะเข้าสามปีนี้แล้วครับไม่มาเอาเลยครับเนาะ เอ่อถ้าจะคิดง่ายๆก็คือ ถ้าซ่อมถึงถึงราคา สองพัน บาทเนี่ยนะไปซื้อเครื่องเครื่องใหม่เนี่ยดีกว่า เขาคงคิดแบบนี้นะครับนะครับ ไอ้เจ้านี้เหมือนกันครับอันนี้ผมยังไม่ไม่ไม่ได้รวมยังไม่ได้เช็คดูว่ามันเป็นกี่บาทครับนี่นะ ถ้าตกไปพันกว่าบาทหรือว่าอะไรเนี่ย อันนี้มันต้องมีค่าแรงนะเพราะว่ามันไม่มันไม่ไม่ใช่เครื่องที่ว่าผมขายให้เนาะเป็นเครื่องซื้อมาจากทางอื่นครับเนี่ย ผมต้องมีค่าแรงด้วยนะครับ คิดว่าบางทีเขาอาจจะเอาหรือไม่เอาอันนี้ไม่รู้นะครับเนาะถ้าเจ้าของเครื่องดูคลิปผมอยู่ก็ <laughs> อย่าว่าคอยดูถูกเด้อ อ่า ผมผมผมไม่ได้ตีความว่าจะเป็นเหมือนกันหมดทุกคนนะครับเนาะบางคนเขาเขาก็เอานะครับเนาะอ่าก็เอา โอเคครับอ่าก็พูดให้ฟังประมาณนี้ครับแล้วมีไอเดี๋ยวพูดต่อนิดนึงดีกว่า มันมีอีกหลายเคสเหมือนกันครับที่ที่ว่าไม่ไม่มาเอาเนาะ บางคนก็เป็นปีก็ไม่ไม่มาเอาก็มีครับแล้วก็มีอีกหลายเจ้าครับหลายเดือนมากๆครับไม่มาเอาครับ ก็คือมันซ่อมหมดเยอะมากครับไอ้ไอ้ที่ยังไม่มาเอาก็คือซ่อมราคารวมๆแล้วอะไรรวมๆแล้วตกไปพันห้าพันหกพันเจ็ดอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือถ้าระดับราคาประมาณนี้ก็คือ ซื้อเครื่องใหม่ดีกว่าเขาคงคิดแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจเนาะ อ่ะ ผมก็พูดมาเยอะนะครับเอาประมาณนี้แหละพี่น้อง รู้สึกว่าลิ้นเริ่มจะแข็งขึ้นแข็งขึ้นแล้วอ่าว่าภาษาว่าภาษากลางเนี่ยผมทรมานเหลือเกิน <laughs> โอเคครับผมครับ